สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาเที่ยวเมืองมุกดาหารนะครับ เรามาอัปเดท เส้นทาง เมืองเก่าก็ว่าได้นะครับ คือจาก มูลนิธิมุกดาหารไปที่หอแก้วมุกดานะครับ เรามาชมทางหลวง ไร้เสาไฟนะครับ ก็ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ มุกดาหาร วันนี้เรามาแนะนำเส้นทาง ไร้เสาไฟนะครับ ซ้ายมือเราก็ไปที่ท่าด่าน ตรงไปเราก็จะไปที่หอแก้วนะครับ เส้นทางเส้นนี้ถือว่าเป็นสายเมน เขาเรียกว่าเมืองเก่า เลียบชายโขงนะครับ ที่เรา ถ่ายทำก็คือเราถ่ายทำให้ท่านผู้ชมหรือแฟนคลับได้เห็นนะครับว่า เมืองมุก หรือตัวจังหวัดมุกดาหาร เส้นทางที่เราถ่ายทำอยู่ขณะนี้เป็นเส้นทางทางหลวง ไร้เสาไฟนะครับ คือไม่มีเสาไฟ บรรยากาศวันนี้ก็ถ่ายให้ท่านผู้ชมหรือแฟนคลับได้ดูเย็นๆนะครับ เวลาขณะนี้ ก็ 6 โมงเย็นนะครับ ซ้ายมือเราไปแล้วก็จะเป็น ตลาดอินโดจีนนะครับ แต่ช่วงนี้กำลังมีการปรับปรุงหรือก่อสร้างอยู่ก็เลย ไม่ได้ถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเพราะว่า เคยอัปเดตหรือรีวิวมาแล้วตั้งแต่ นานมาแล้วนะครับ วันนี้ก็มา ถือว่าเป็นการ แนะนำเส้นทางท่องเที่ยวตรงนี้นะครับจุดเด่น ก็เป็นทางไร้เสาไฟนะครับอยู่ประมาณ กิโลเมตรหนึ่งนะครับ มาถึงจุดนี้ก็เป็น ทางกิโลศูนย์นะครับที่เรียก คือจุดนี้ ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นทางเริ่มต้นทางหลวงหมายเลข2034ที่แอดมินเคย อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดู คลิปก่อนๆนี้ครับ อันนี้เป็นเรื่องใหม่นะครับ มาถึงจุดนี้ ก็ยังไม่มีการ ทางหลวงก็ยังไม่มีการเอาสายไฟลงข้างล่างนะครับแต่เป็นทางสี่เลน เสร็จเรียบร้อยแล้ว จุดท่องเที่ยวอยู่ตรงนี้ก็จะมี ตรงหน้าเราที่เห็นไกลๆก็คือหอแก้วมุกดาหารนะครับ แล้วก็ถัดไปอีก ก็จะเป็น เขาเรียกว่า เขามโนรมนะครับหรือชาวบ้านเขาเรียกภูมโนนะครับ ช่วงนี้ก็ ที่ทางตรงไหนก็รู้สึกว่าจะ มีนักท่องเที่ยว มากนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ โควิด เริ่ม เขาเรียกว่าเริ่มสงบแล้วนะครับคือไม่มีโควิดระบาดแล้ว ถือว่าเกือบ 100% แล้วนะครับ ฉะนั้นเราก็เลยถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ดูได้เห็น บรรยากาศ เมืองท่องเที่ยวนะครับใครมา ใครอยากมาหรือว่าใครมาก็ต้องอยากต้องการแวะที่มุกดาหาร คือบรรยากาศมีทุกรูปแบบนะครับมีแม่น้ำ ภูเขา ตลาด ต่างประเทศเพื่อนบ้านนะครับคือ ตลาดอินโดจีนนะครับ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าจะ ตลาดยัง มีการ ซ่อมแซมตลาดนะครับยังไม่แล้วเสร็จ ก็ยังไม่น่าเที่ยวเท่าไหร่นะครับคือไม่สะดวกในการเดิน การชมนะครับ ขณะนี้เราผ่านหอแก้วไปแล้ว ตรงหน้าก็คือ รูปองค์พระใหญ่นะครับบนเขา ใครมาที่มุกดาหารต้องมากราบมาไหว้ แล้วก็มี องค์ พญานาคประจำวัดด้วยนะครับใครมา ขอหวยขอเบอร์ขอเลขอะไร ก็มีคนโชคดีนะครับได้เงินไป10 ล้าน อันนี้ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ คือออกจากหอแก้วไปแล้วก็มองไปทางทิศใต้นะครับก็จะเห็นพระใหญ่ ขณะนี้เรากำลังจะพาท่านผู้ชมหรือแฟนคลับ ไปขึ้นดูพระใหญ่นะครับที่เขามโนรม ขณะนี้เรามาตามเส้นทางหลวง วงแหวนชั้นในนะครับ บรรยากาศอาจจะเย็นๆอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศเอาถือว่าเอาบรรยากาศนะครับ ขณะนี้เรายูเทิร์นมา เราจะเข้าสายทางหลัก ที่จะขึ้นเขามโนรมนะครับ วันนี้เอาแบบสบายๆแนะนำ สถานที่ท่องเที่ยวอีกรอบหนึ่ง นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศ ว่าฤดูฝน ฤดูที่จะย่างเข้าฤดูฝนนี่คือเดือนพฤษภาคม บรรยากาศเป็นอย่างไรนะครับ เรามาวงแหวนรอบในแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ เขาเรียกว่าสายตรง ที่จะขึ้น ภูมโนรมนะครับชาวบ้านเรียกภูมโนรม แต่ชื่อทางการอาจจะเรียกว่าเขามโนรมนะครับ เพราะว่าขณะนี้ก็มีนักท่องเที่ยว หรือว่าประชาชนผู้มีศรัทธาใจบุญ ขึ้นไปกราบไปไหว้นะครับขอพร ทั้งองค์พญานาคและก็ องค์พระใหญ่นะครับจุดนี้ใครมา ใครไม่ขึ้นไปแสดงว่ามาไม่ถึงมุกดาหารนะครับ เราก็เลยมาถ่ายเอาบรรยากาศเย็นๆ เอาให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับเพราะว่าบางคนก็ มาได้บรรยากาศแต่ตอนกลางวันนะครับตอนเย็นๆว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะครับ ที่เราเห็นอยู่ไกลๆ ทางเส้นนี้คือตรงมาจาก ในเมืองเลยนะครับที่เราถ่ายทำมา ช่วงที่ในเมืองจริงๆก็จะเป็น ทางหลวงไร้สายไร้เสาไฟนะครับแล้วก็มาถึงกิโลศูนย์ จุดเริ่มต้นของทางหลวงหมายเลข2034ที่จะมุ่งหน้าไป ดอนตาลไปชานุมานแล้วก็ไป บรรจบกับทางหลวงหมายเลข202เส้นเขมราชนะครับ อันนี้เป็นการแนะนำเส้นทางท่องเที่ยวอีกทีหนึ่ง เปลี่ยนบรรยากาศนะครับหน้าฝน ระยะทางจากตัวในเมืองมาก็ ประมาณ5 กิโลเมตรนะครับ มาถึงจุดนี้ก็จะเป็นจุด วงแหวน ชั้นนอกนะครับ บายพาสเขาเรียกว่าบายพาสชั้นนอก ช่วงนี้ก็จะกำลังจะมีการขยาย ทางเป็น4 เลนนะครับ ที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ เราลอง ขับขึ้นไปบน เขามโนรมนะครับซึ่งเป็นวัดสถานที่ท่องเที่ยวทุกคนที่ทุกคน ได้มากันนะครับ อันนี้เปลี่ยนบรรยากาศเป็น เดือนพฤษภาคมซึ่งเป็นฤดูเริ่มต้นฤดูฝน เราเห็นสองข้างทางก็ เขียวขจีด้วย แมกไม้สองข้างทางนะครับ บรรยากาศอาจจะมืดสักหน่อยนะครับเพราะว่าขณะนี้ 6 โมงเย็นหรือ 18 นาฬิกา ช่วงนี้ ก็หยุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับ ปกติจะต้องมีรถวัดบริการขึ้นเขาตรงนี้นะครับเขาตรงนี้มีความ ยาวไปจนถึงบริเวณลาน วัดนะครับ ประมาณ1 กิโลครึ่ง อาจจะสูงชันนะครับตรงนี้ก็ ถ้าพี่น้องประชาชนที่ ไม่เคยขับรถขึ้นเขานะครับ ก็ไม่ควรจะใช้รถยนต์นะครับ แต่ปกติแล้วเดี๋ยวนี้นี่เขาป้องกันหรือแก้ปัญหาเรื่องว่า นักท่องเที่ยวมาขึ้น ตรงนี้จุดนี้แล้วครับบางคนก็ ขับรถขึ้นมาไม่ได้เขาเลยแก้ปัญหาโดยการใช้รถ นำเที่ยวของวัดนะครับ บริการ การให้ค่าโดยสารค่าบริการ ของรถวัดก็ตามศรัทธานะครับ จะสูงชันและก็คดเคี้ยวสักหน่อย แต่เราถ่ายทำวันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ถ่ายทำเป็นช่วง ฤดูฝนตอนเย็นๆนะครับ คือพี่น้องประชาชน ชอบมาออกกำลังกายวิ่งขึ้นเขานะครับทั้งวิ่งทั้งเดิน แล้วก็ปั่นจักรยานขึ้นลงบนตรงนี้ เมื่อก่อนนี้ก็จะมีรถ นักท่องเที่ยวมาจอดอยู่ข้างบนนะครับ คนไหนมีประสบการณ์เรื่องขับรถ ขึ้นเขาก็ คงไม่มีปัญหานะครับ แต่เป็นห่วงก็ คนที่ไม่เคยขับรถขึ้นเขานะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องยาก ทางวัดเขาก็เลยตัดปัญหาไปก็คือเอารถ วัดมาให้บริการ นักท่องเที่ยวทุกท่านที่มาเที่ยวมาชมนะครับ ระยะทางขึ้นเขาที่สูงชันนี้ครับประมาณ กิโลเมตร1 กิโลเมตรครึ่งนะครับที่เราเห็นอยู่ก็จะมีนักท่อง เที่ยวมาออกกำลังกายหรือพี่น้องประชาชนมาออกกำลังกายนะครับขณะนี้เราก็มาถึง ทางเข้าวัดแล้วครับ ตรงหน้าเราก็คือองค์พระใหญ่ นะครับ สาธุ อันนี้คือลานจอดรถข้างบน ตรงนี้เป็นลานชมวิวนะครับ แล้วก็มีการ ก่อสร้างใหม่ปรับปรุงใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับมีศาลา เมื่อก่อนนี้ไม่มีนะครับ เราขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง จุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่ เราขึ้นมา สาธุสาธุ กราบนมัสการองค์พระใหญ่นะครับ ใครยังไม่เคยมาก็เชิญเลยนะครับ ที่เราเห็นอยู่ซ้ายมือก็จะเป็นหอชมวิว ข้างบนนะครับ แล้วก็ รถที่ แอดมินเคยแนะนำนั่นนี่ครับคือรถโดยสารของวัดนะครับ 3-4 คันจอดอยู่ตรงนี้ ขณะนี้เราอยู่บนวัด เขามโนรมนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายวิว แอดมินจะถ่ายวิว ให้ท่านผู้ชมได้ดูข้างล่างนะครับที่เราเห็นภาพปรากฏอยู่ เบื้องหน้าก็คือ แม่น้ำโขงนะครับช่วงที่ไหลผ่านจังหวัดมุกดาหาร ที่เราเห็นฟาก ไกลๆก็ฝั่งแม่น้ำฝั่งโน้นก็คือประเทศสปป.ลาวนะครับ แล้วเราก็ย้อน บรรยากาศ ที่บริเวณวัดนะครับข้างบนนี้อันนี้คือหอชมวิวนะครับ ตรงนี้ก็คือทางขึ้นที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นี้นะครับ บรรยากาศอาจจะมืดครึ้มไปสักหน่อยนะครับเพราะว่าเราถ่ายทำขณะนี้ก็คือ เวลา 6 โมงเย็นนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อคลิปต่อไปด้วยนะครับ ถือว่าวันนี้ก็มาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวหรืออัปเดต ที่มุกดาหารจุดนี้ อีกจุด หนึ่งนะครับซึ่งแอดมินเคยแนะนำมาแล้วตั้งนานแล้วครับ จน <laughs> เกือบจะ2 ปีแล้วครับ ที่แอดมินเคยมาแนะนำ แต่มันเป็นฤดู ร้อนนะครับ อาจจะไม่สวยเท่าที่เราเห็นอยู่ขนาดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ขอบคุณครับ